อยากมีชีวิตที่มีความสุขต้องเริ่มต้นกับสุขในสิ่งที่มีค่ะ วันนี้หลายคนค่ะ หลงลืมวันที่เราซื้อบ้านหลังแรก ซื้อรถคันแรกคลอดลูกคนแรก เราลืมความตื่นเต้น เราลืมความสุขในวันนั้นค่ะ เพราะอะไรคะ คุณเริ่มไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีสิ่งดีๆ รอบตัวคุณค่ะ ดังนั้นวันนี้ให้เราเริ่มต้นเลยค่ะ เห็นคุณค่าอย่างแรกเลยคือเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในร่างกายของเราค่ะ เห็นคุณค่าที่วันนี้เรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงตาที่มองเห็น มีลมหายใจที่หายใจด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนค่ะ หรือคุณเห็นคุณค่าที่หัวใจของคุณยังเต้นอยู่ เห็นคุณค่าในมือในเท้าของคุณค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะวันนี้คุณยังมีร่างกายครบ สามสิบสอง ทุกประการ นี่คือความโชคดีของคุณค่ะ และใครหลาย ๆ คนค่ะ ลืมเห็นคุณค่าคนที่ให้กำเนิดเรามา ไม่ว่าจะเป็นเห็นคุณค่าในพ่อแม่ของเราค่ะ เห็นคุณค่าในลูกของเรา เห็นคุณค่าในสามีหรือในภรรยาของเราค่ะ เพราะเราก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำกับเราอยู่แล้ว เขาต้องทำดีเพื่อเราอยู่แล้ว แต่ใครจะไปรู้คะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนน่ะเขาเห็นคุณค่าในคุณ แต่คุณไม่มีความสุขเพราะคุณไม่เห็นคุณค่าในเขา กลับไปเห็นคุณค่าคนที่รักคุณจริงๆ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น เห็นคุณค่าถัดมาที่สำคัญเลยก็คือ เห็นคุณค่าในงานที่คุณทำหัวหน้างานของคุณแม่ทีมของคุณ คนที่ทำให้คุณมาถึงวันนี้ คนที่ให้โอกาสคุณ คุณจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น เห็นคุณค่าในเงินที่มีอยู่ในบัญชีของคุณ แล้วคุณจะรู้สึกอยากจะมีไอเดียอยากจะมีพลังหาเงินเพิ่ม ดังนั้นการเห็นคุณค่าคือการมีความสุข และเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขก่อนนะคะ สิ่งดีๆจะตามมากลับไปค่ะ กลับไปเห็นคุณค่าในบ้านของเรา วันแรกที่เราซื้อวันแรกที่เราหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง วันนั้นคุณมีความสุขขนาดไหน กลับไปเห็นคุณค่าในบ้านของคุณค่ะ เห็นคุณค่าในรถที่คุณขับ วันแรกในชีวิตเราก็แค่ยังเดินอยู่ ถัดมาเราพัฒนาตัวเองมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ วันนี้เรามีรถยนต์เป็นของตัวเอง คุณเห็นด้วยไหมคะ ว่าคุณเติบโตเสมอ คุณพัฒนาตัวเองเสมอ และคุณมีสิ่งดีๆ รอบตัวคุณค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีความสุข ให้เริ่มต้นจากเขียนสิ่งที่คุณมี แล้วขอบคุณสิ่งที่คุณมี เห็นคุณค่าในสิ่งนั้น แค่นั้นพลังชีวิตของคุณก็เพิ่มขึ้นนะคะ ครูซ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ด้วยรักครูซ่าค่ะ